นี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำมือมนุษย์นะครับ ที่ ดักรอบไว้นะครับ แล้ว เต่าเข้าไปติดนะครับ ก็ออกไม่ได้ น้ำท่วมรอบก็จมน้ำตายนะครับ อันนี้คือเต่าสองตัวนะครับ มีตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวนะครับ อันนี้สภาพเน่าแล้วนะครับ น้ำท่วมพอดีผมเห็นแล้วรอบมันจมน้ำอยู่พอดีพอดีผมมาวิทน้ำตรงนี้ จนแห้ง ถึงเห็นสภาพ เต่าที่ตายแล้วนะครับ เนี่ย ก็น่าเวทนานะครับ กว่าจะตายนี่ก็ เฮ้ย ใช้เวลา ทรมานนานนะนะนานนะครับ น่าสงสารนะฮะ เต่าเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ สัตว์ สัตว์คุ้มครองติดพรบ สัตว์คุ้มครองนะครับ ห้ามจำหน่าย ห้าม ล่า ห้าม ค้าอะไรเงี้ยครับ ห้ามขายกินก็ คงไม่ค่อยมีใครนิยมกินเต่ามากนะครับ ผมคิดว่านะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดผมเจอเจอกับเจ้าของเจอกับอะไร ผมก็จะขอเขาขอเขาขอขอเขาว่าขอช่วยได้ไหมขอได้ไหมอย่างเงี้ยผมเคยช่วยเยอะนะครับ หลายหลายหลายครั้งแล้วที่เจอเต่าเขาจะเอาไปปล่อยนะครับ ครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาหมดเวรหมดกรรมครับ ไปเกิดในที่ที่ดีนะครับ